ความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ ดีนะอัดจนไส้ทะลัก แต่ไม่สำลักตายซะก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวพี่กัญญ์มาในเมนูธรรมดาที่ไม่ธรรมดาค่ะ ต้มจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจ อยากรู้ว่าไม่ธรรมดายังไง ตามพี่กัญญ์ไปลงครัวเลยค่ะ พอได้ลงครัวปุ๊บ ก็เหนื่อยปั๊บเลยค่ะ มาตำสามเกลอกับพี่กัญญ์กันค่ะ สามเกลอนะคะก็จะมีพริกไทยค่ะ กระเทียมค่ะ แล้วก็รากผักชีค่ะ สัดส่วนนะคะถ้าไม่คิดมากก็รากผักชีหนึ่งส่วนค่ะ กระเทียมหนึ่งส่วนค่ะ แล้วก็พริกไทยครึ่งส่วนค่ะ ส่วนพี่กัญญ์ใช้พริกไทยดำนะคะ ส่วนมากเขาจะใช้พริกไทยขาวกันค่ะ แต่บ้านพี่กัญญ์เนี่ยชอบแบบเผ็ดร้อนสู้ซ่านะคะ เวลาทานแล้วเนี่ยเหงื่อแตกพลักๆเลยค่ะ ช่วยแก้หวัดขับเหงื่อขับลมได้ดีค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ก็ใส่เยอะเป็นพิเศษเลยนะคะ พอตำเสร็จแล้วนะคะ กล้ามขึ้นเลยค่ะ เหนื่อยเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ถ้าบ้านใครมีเครื่องปั่นก็สบายไปเลยค่ะ มาเข้าเรื่องต่อค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ก็ใช้หมูสับนะคะ ประมาณสามขีดค่ะ สามเกลอหนึ่งช้อนพูนนะคะ ตามด้วยน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ปรุงรสเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มความกลมกล่อมให้กับหมูสับค่ะ แล้ววันนี้นะคะ พี่กัญญ์ก็เพิ่มตัวนี้เลยค่ะ สาหร่ายแห้งค่ะ นำมาตัดเป็นฝอยๆนะคะ เดี๋ยวนำมาคลุกเคล้าค่ะ จะทำให้หมูสับหอมหอมค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมต่อเลยค่ะ ด้วยใบผักชีซอยค่ะ สุดท้ายค่ะ เห็ดหอมค่ะ นี่คือเห็ดหอมที่บั้งออกมาจากดอกเห็ดแห้งที่แช่น้ำไว้นะคะ ก็นำมาซอยเล็กๆแบบนี้ละค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ทำการคลุกเคล้าค่ะ ให้เครื่องเข้ากันค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ ฟาดสักหน่อยค่ะ ฟาดสัก เจ็ดแปด รอบเลยนะคะ ยิ่งฟาดบ่อยๆเนี่ย เนื้อหมูก็จะยิ่งเหนียวนุ่ม น่ารับประทานยิ่งขึ้นค่ะ นี่ขนาดยังดิบอยู่เลยนะคะ กลิ่นของเครื่องเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้กลิ่นบ้างจัง เสร็จในส่วนของไส้แล้วค่ะ มาดูในส่วนของยานแม่กันค่ะ ปลาหมึกค่ะ วันนี้พี่กัญญ์ใช้ปลาหมึกกล้วยนะคะ ล้างทำความสะอาดค่ะ เอาฟันออกนะคะ เอาตาออกค่ะ แล้วก็เอาส่วนของเครื่องในออกด้วยนะคะ แต่ว่าส่วนของหัวกับตัวเนี่ยให้ติดกันนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการยัดไส้ปลาหมึกกันค่ะ ช่วงปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นะคะ เหมาะอย่างยิ่งเลยค่ะ ที่จะมาซดน้ำซุปร้อนๆนะคะ จะช่วยอบอุ่นร่างกายค่ะ ทำให้ไม่เป็นหวัดนะคะ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรงค่ะ ขณะที่พี่กัญญ์ถ่ายคลิปอยู่นี้นะคะ ฝนก็ตกค่ะ ฟ้าก็ร้องอยู่ข้างนอกนะคะ ไม่จำเป็นก็อย่าออกไปตากฝนนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาของปลาหมึกนะคะ หลังจากที่ใส่ไส้เข้าไปก็จะป่องแบบนี้ละค่ะ ส่วนปลาหมึกเนี่ยเวลาสุกนะคะ ก็จะหดตัวลงไปหน่อยค่ะ พี่กัญญ์ก็จะใส่ไส้ให้แบบว่าแน่นกำลังดีนะคะ หลังจากนั้นก็ทำการบั้งนิดนึงค่ะ อย่าบั้งลึกค่ะ เพื่อที่จะทำการไล่อากาศออกนะคะ แล้วก็ยัดไส้หมูสับได้เต็มเต็มพุงของน้องปลาหมึกเลยค่ะ ส่วนของปลาหมึกก็เสร็จแล้วค่ะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ มาดูในส่วนของผักที่จะทำน้ำซุปกันบ้างค่ะ วันนี้พี่กัญก็ใช้แครอทนะคะ หนึ่งหัวค่ะ หั่นชิ้นตามชอบเลยนะคะ แล้วก็รากผักชีค่ะ บุบๆพอแตกนะคะ แล้วก็เห็ดหอมแห้งที่แช่น้ำจนอ่อนนุ่มแล้วนะคะ นำมาบั้งให้สวยงามนิดนึงค่ะ ไอ้ส่วนเนื้อที่บั้งน่ะ ก็ไปอยู่ในไส้ของน้องปลาหมึกแล้วค่ะ แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะคะ ขึ้นช่ายค่ะ หั่นท่อนเตรียมไว้ค่ะ พี่กัญก็จะนำรากผักชีกับเห็ดหอมเนี่ยไปต้มน้ำซุปก่อนค่ะ ว้าว นี่ขนาดแค่เห็ดหอมกับรากผักชีนะคะ ยังหอมขนาดนี้เลยค่ะ พี่กัญใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ คนให้ละลายเข้ากันค่ะ หลังจากที่เคี่ยวเอาน้ำเห็ดหอมออกมาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะต้มต่อค่ะ น้ำแครอทค่ะ เอาความหวานในแครอทออกมาค่ะ ปรุงรสสักหน่อยค่ะ ด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ อย่าเยอะนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยในพุงของน้องปลาหมึกก็มีความเค็มแล้วนะคะ ต้มต่อให้น้ำเดือดอีกรอบค่ะ พอน้ำเดือดแล้วเนี่ย พี่กัญก็จะลงปลาหมึกเลยค่ะ โอ้ พอปลาหมึกเจอน้ำร้อนๆนะคะ หดตัวเลยค่ะ เห็นไหม ไส้ทะลักเลยค่ะ ความโลภเป็นเหตุนะคะ กินเยอะก็อย่างนี้ละค่ะ ต้มต่ออีกสักพักหนึ่งนะคะ รอน้องสุกค่ะ ตอนนี้สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องก็ลอยขึ้นมาแล้วนะคะ พี่กัญก็จะเอาหัวต้นหอมแล้วก็ก้านขึ้นช่ายลงไปต้มก่อนค่ะ โอ้ หอมมากๆเลยค่ะ มาดูน้องปลาหมึกของเรากัน เห็นไหมคะ ไส้เน้นๆค่ะ อวบอิ่มน่ารับประทานมากเลยค่ะ แล้วก็ที่บอกว่าต้มจืดหม้อนี้ไม่ธรรมดานะคะ เพราะว่าเป็นต้มจืดก็จริงค่ะ แต่มีกลิ่นอายของทะเลค่ะ มีสาหร่ายทะเลนะคะ ที่อยู่ในไส้ของน้องปลาหมึกค่ะ เวลาสุกแล้วเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ เป็นอันว่าต้มจืดปลาหมึกยัดไส้หมูสับทรงเครื่องของพี่กัญในวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ บางทีก็งงนะคะ ชื่อจะยาวไปไหนเนี่ย เอาเป็นว่าแกงจืดหม้อนี้นะคะ หอมเครื่องค่ะ หวานผัก เผ็ดร้อนพริกไทยดำค่ะ ปลาหมึกหนึบหนับเคี้ยวเพลิน อร่อยลิ้นค่ะ แล้วถ้าใครชอบเมนูนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัญทำเมนูต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเมนูต่อไปของพี่กัญค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ